สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลง แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านทางช่อง Winai Sutthi นะครับ ครับคืนนี้นะครับก็มาที่บ้านกระสัง สามัคคีนะครับผม หรือถนนกระสังนะครับ ตำบลโคกเหล็กนะครับอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ มืดค่ำแล้วนะครับมา ก็มาติดตามหน่วยใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับผม หน่วยของนันทวันภาพยนตร์นะครับ ดี ห้าเก้า นะครับ หน่วยรถสิบล้อ เจ้าภาพตอนนี้ก็ น่าจะเจริญพุทธมนต์นะครับ เจริญพุทธมนต์อยู่ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศในช่วงเวลานี้ก็แล้วกันนะครับผม ชาวเหยียดไปเลยนะครับแม่พ่อค้าแม่ค้านะ ร้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้น นะครับไส้กรอก นะครับของเล่นก็จะเป็น ปูนนะครับ ปูนแต้มสีทาสีครับ แล้วก็สไลเดอร์อยู่ฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นไส้กรอกในตำนานนะฮะของดีจังหวัดสุรินทร์นะ
วันนี้เดินทางไกลหน่อย
เดินทางไกลมาสุรินทร์บุรีรัมย์ ไกลนะ กี่กิโลจากนู่นมานี่
แปดสิบห้า
แปดสิบห้ากิโล อ่า ขายดีนะครับ เห็นร้านแกตรงไหนก็อุดหนุนได้นะครับอร่อยอร่อยนะครับ มีหนังก็ดีไปอย่างนะครับผมร้านค้าพ่อค้าแม่ขายก็มา ขายนะครับตาม ภาพยนตร์ตามหนังนะครับผม รายได้ดีด้วย วัชภาพอยู่ฝั่งโน้นนะครับไกลๆ ไอติมไผ่ทองไอศครีม โรตีใส่ไข่ยี่สิบบาทธรรมดาสิบบาท นี่ของกินเยอะแยะ <laughs> พบกันอีกครั้งหนึ่ง <laughs> อีกแล้ว ตัวตราตัวนา
เดินหาอะไรกิน
โอ้ เชิญตามลำบากเลยครับ <laughs> น่าจะหยุดเสียงก่อนนะ พันเจ้าภาพ กำลังจะเจริญพุทธมนต์นะครับผม อาจารย์ตองเยอะมาสอนแนมแล้วสวัสดีครับ นี่ก็ทีมงาน นันทวันภาพยนตร์คอนวอยชื่อดัง หนุ่มสุดหล่อ ในมือชายของทวีชัยนี่ก็หล่อเหมือนกัน
หล่อแบบไหนเนี่ยหล่อละห้าละห้าเหรอ
เอ้ยมา นี่อยู่ฝั่งนี้นะครับนันทวันนี่ ลองแสงอยู่ฮะ ตอนนี้ ลงจอนะครับ ตู้เบสอยู่ข้างหน้านะครับหน้าจอ
ตอนนั้นฉันยังพอดูได้ว่า
ก็ ตั้งแบบไหนก็ไปเข้าไปดูกับ เพจ Facebook ครับทางช่องวินัยสุทธิ นะครับก็จะเห็น นะ ว่าตั้งจอแบบไหนนะครับ อันนี้มืดแล้ว อาจจะภาพ เจริญพุทธมนต์อยู่นะ ก็เป็นงานฌาปนกิจนะครับผม ก็ติดต่อเนาะภาพยนตร์นะครับ มาทำการฉายนะฮะ เดี๋ยวไปดูบ้านเจ้าภาพตรงนู้น
ติเกยังมณิวะระวะจนังสาทโวเมสุนันตุ
อืม มันเจริญพุทธมนต์อยู่นะ
ธัมมัสสนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสนกาโลอายัมปทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัส
สะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมภะคะวะโต
ครับเพิ่งเจริญพุทธมนต์นะ
อะระหะโต
ก็ให้
สัมมา
พิธีการทำให้เสร็จก่อนนะ
สัมพุ
ตอนนี้ภาพยนตร์
ท ธั
กำลังเงียบเสียงอยู่นะครับ
สสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง
สำหรับพี่น้องก็
คัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยม
เดินมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ กับพ่อค้าแม่ค้านะฮะ ซื้อของกินนะครับผม
คัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธัง
สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะ
ตติยมปิ
ทุกคนยังไม่ค่อยมานะครับส่วนน้อย
ตติยม
หรือจะมาช่วงดีเจสบะมานะจะคนเยอะฮะ พื้นที่คับแคบครับผม ไม่ค่อยใหญ่ ตั้งได้ช่องเดียวนะ หนังยักษ์ใหญ่แห่งเมืองสุรินทร์นะครับผม กำลังเงียบเสียงอยู่นะ วันนี้ทำการรับใช้หน่วยของ ดี ห้าห้าเก้า นันทวันภาพยนตร์นะซุปเปอร์บิ๊กสุรินทร์ มีสายเต้น ในมือไฟนั่งคนเดียว <laughs> นั่งคนเดียวทีมงานไปไหนหมด ทีมงานอยู่ข้างหน้า โอ้มืดไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูก่อน เปิดแฟลชน่าจะได้อยู่ นะครับ ไฟอะไร โอ้เปิดได้อยู่ โอ้ส่องเลยนี่ส่องมา ดวงเดียว ไปนั่งอะไรหน้าจอ เนี่ยนั่งชมภาพยนตร์คนเดียวนะตาม ใช่ไหม สี่สิบตู้นะฮะ ข้างหน้า ชุดของ ดี ห้าเก้า
อันนี้ไม่หนักก็มึง เคยมาชายชายแต่นะ
อาจจะมืดหน่อยฮะ
เออ มิสราเลย
มืดจริงๆ <laughs> โอ้ โอ้ซูมไปซูมมามืดหมดเลย
อยาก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 
เอฟ ซี หลายท่านถามทำไมต้องบังจออะตู้ลำโพง โอ้ดูซ้ายขวาทางทางนี้ฝั่งนี้ก็ รั้วฝั่งนี้ก็รั้วนะครับ พื้นที่ได้ขนาดนี้ก็ตั้งได้อย่างนี้ครับผม ได้ชมฮะ
បានឈើបានលបួនប្រាំមាន
เนี่ย
សូមស៊ី
จออยู่ข้างหลังอะ
មួយមកសើមគឺស៊ីមក
นี่ ตู้ด้านหน้า ไฟอาจจะอ่อนนะไม่ค่อยเห็น จออยู่ข้างหลังนะนี่ แคบ นะครับ ตั้งได้แบบนี้ฮะ ทีมงานอยู่ข้างหลัง อันนี้หลังตู้นะ ตู้อยู่หน้าจอนะครับ หลังจอครับผม มาแล้วต้องให้เห็นหลังจอ ดูแบบแคบๆครับเพราะว่าสถานที่พื้นที่แคบอยู่แล้ว ช่วงนี้บรรเจ้าภาพ กำลังเจริญพุทธมนต์นะครับทำพิธีทางศาสนายังไม่เสร็จ พระเพิ่งมา ออกไปดีกว่า ไปชมดู ด้านหน้าหลังตู้เรียบร้อย นี่ อันนี้ด้านหน้านะครับหน้าจอ มีท่านผู้ชมมานั่งแล้วคนเดียวคนหนึ่ง <laughs> เออ นี่ก็เป็น เอฟ ซี ท่านผู้ชม สายเต้นหรือเปล่า จอครับ นับเสาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า ทำไมสิบหกก็สิบสี่อ่ะ <laughs> จอวันนี้ ระบบเสียงประดิษฐ์เจริญนะครับประดิษฐ์เจริญซาว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแท่น ข้างบนจะเป็น Master Design สามแท่น สวัสดีครับ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย นี่ เออครับผม <laughs> โอเคเยี่ยมเออนะครับ คนดังครับผม คนดังทางช่อง <laughs> เอฟ ซี เริ่มมาแล้วนะฮะโอ้สวัสดีครับ นี่ผมรู้จักนางลูกชินนี่ยังลูกชิน <laughs> เอาซีซันแต่มาถ่ายกัน นะครับขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับที่มารับชมกับนันทวันภาพยนตร์นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะหนังดังจากจังหวัดสุรินทร์ว่าค่ำคืนนี้มาฉายที่บ้านกระสังสามัคคีนะครับตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ในงานฌาปนกิจนะครับ